เข้าตังได้เลยครับ ฟรีนเบคมาแล้วนะครับฟรีนเบคครับขอเสียงฟรีนเบคหน่อยครับ ตามมาติดๆด้วยเฟิร์สข้าวตัง ขอเสียงให้เฟิร์สข้าวตังหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โห ตอนนี้มาพร้อมแล้วนะครับบนเวทีทั้ง 4 ท่าน ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับฟรีนเบคกับเฟิร์สข้าวตัง สวัสดีฟรีนเบคกี้แล้วก็เฟิร์สข้าวตังอย่างเป็นทางการด้วยนะครับให้น้องๆทั้งคู่แนะนำตัวเองกันหน่อยสักนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะฟรีนนะคะ
นี่แค่คนแรกนะครับนี่แค่คนแรก
สวัสดีค่ะเบกกี้นะคะ
นี่แค่คู่แรกนะครับนี่แค่คู่แรกคู่ต่อไปครับ
ครับ สวัสดีครับผมเฟิร์สครับ
สวัสดีครับข้าวตังครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าภายในนี้เป็นแค่แฟนคลับส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับมีด้านนอกที่ต้องบอกบริเวณเราจำกัดจริงๆแล้วก็รวมไปถึงคนที่ดูทางไลฟ์อยู่ที่บ้านด้วยนะผมเชื่อเลยว่าแฟนคลับน้องๆเนี่ยไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแล้วดูไลฟ์อยู่ทั่วโลกเลยก็ว่าได้นะครับน้องๆครับเป็นยังไงบ้างครับกับ teaser เปิดตัวเมื่อสักครู่นี้กับงาน CJ 18 ปีครับน้องๆเห็นหรือยังชอบกันไหมครับ
น่ารักนะ
ดีครับ
น่ารัก
น่ารักมากเลยนะน่ารักไหมครับ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยเราก็มีการแอบใบ้ก่อนใบ้ว่าจะมีใครเป็นสองคู่จิ้นที่จะมาร่วมงานกับทาง CJ MORE ของเราโดยที่เราเนี่ยเป็นภาพของเงาสีดำถูกต้องไหมครับเป็นเงาสีดำแล้วก็ให้แฟนคลับเนี่ยเข้ามาลองเดากันดูว่าใครจะมาร่วมงานกับทาง
ครับ ครับ
CJ MORE แต่ครับ
ทำไมล่ะครับ
แต่มีคนหนึ่งโป๊แตก ถูกต้องไหมครับดันไปกดรีทวีตเฉยเลย มือไวมาก
คือมันก็ไม่เชิงโป๊ครับเพราะว่าจริงๆเหมือนผมเห็นทาง
ครับ
CJ MORE ลงถูกไหมครับแล้วทีเนี้ยผมก็เอ๊ะเงาคุ้นๆผมจำได้ว่าเราไปถ่ายงานชิ้นนี้มา
ครับ
ผมก็เลยด้วยความที่แบบเราทำงานมาเราอยากแชร์งานของตัวเองแล้วก็เลยกด retweet ครับแล้ว
ก็เลย retweet อยากจะให้ทุกคนได้แบบได้เห็นผลงานของเรา
ใช่ครับแล้วหลังจากนั้นผมก็เห็นคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าอ้าวโป๊ะเหรอหรืออะไรหลังจากนั้นผมก็เลยรีบ unretweet ไปครับ
ก็เป็นการแซวๆกันนะครับว่าโป๊แตกนี่แต่จริงไม่ใช่น้องเฟิร์สก็อยากจะแชร์ผลงานที่ตัวเองไปร่วมมานั่นเอง
ครับ
ข้าวตังเห็นไหมครับว่าเฟิร์สเขา
ครับ
retweet
เห็นครับเห็นครับจริงๆเห็นมันขึ้นในทวิตแล้วก็แคปส่งมาให้เฟิร์สครับ
ครับ
ใช่ทีนี้ เราเห็นแล้วเราก็แคปส่งไปให้เขาใช่ไหมแล้วพอเราเข้าไปดูทวิตอีกทีอะอ้าวรีแล้วเหรอ
แล้วเราทำยังไงเราดีบ้างไหมหรือว่าไปบอกเขาลบก่อนลบก่อนให้แฟนคลับเดาๆก่อน
ไม่ได้บอกครับเราปล่อย
ปล่อยไปเลยปล่อยจอยเลย
ครับผม
ปล่อยจอยเลยนะครับแต่ท้ายสุดผมว่ายังไงแฟนคลับก็รู้อยู่แล้วแหละว่าใครนะครับถ้าเกิดเป็นแฟนคลับตัวจริงยังไงแค่เห็นเงาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเป็นเฟิร์สข้าวตังหรือว่าฟรีนกับเบกกี้นั่นเองน่ารักมากผมบอกเลยว่านี่คือแบบเป็นความน่ารักของทางศิลปินแล้วก็แฟนคลับเลยนะครับที่ช่วยกัน
ครับ
retweet วันนั้นผมได้ข่าวว่าขึ้นเทรนด์เหมือนกันนะแค่เปิดตัวนิดเดียวเองก็ขึ้นเทรนด์ Twitter แล้วนะครับหลังจากเปิดตัวคู่จิ้นไปกระแสตอบรับของเราดีเป็นอย่างมากเลยเราเลยถามต่อไปครับว่าอยากจะให้ แฟนคลับเนี่ยลองเลือกสินค้าใน CJ MORE หน่อยมาซื้อให้กับ2คู่จิ้นของเราแฟนคลับอยากจะซื้ออะไรให้กับ คู่จิ้นของเราซึ่งสิ่งที่ตอบมาเยอะมากๆเลยแฟนคลับครับซื้ออะไรให้ฟรีนเบกกี้ดีครับ แปรงสีฟัน ซึ่งมีการทวีตกันเยอะมากเรื่องของแปรงสีฟันทำไมต้องแปรงสีฟันครับ มันต้องแปรงฟันกัน ฟรีนเบกกี้แล้วทำไมต้องเป็นแปรงสีฟันครับ
ก็เราตื่นเช้ามาเราก็ต้องแปรงฟัน
เราต้องแปรงฟัน
พอตื่นเช้ามาเราต้องแปรงฟันกันนะครับ
ชอบแปรงฟันค่ะ
ชอบแปรงฟัน
ใช่
แปรงเองหรือว่าแปรงให้กันด้วยครับ
แปรงเองค่ะ
แปรงเองนะครับแปรงฟันแปรงฟันนะครับก็ต้องแปรงฟันแต่ส่วนของเฟิร์สข้าวตังก็จะเน้นเกี่ยวกับถ้าเฟิร์สข้าวตังต้องซื้ออะไรให้ครับ อาหารแมวเพราะอะไรต้องเป็นอาหารแมวครับเลี้ยงแมวด้วยกันหรือว่า
จริงๆเลี้ยงแมวครับเลี้ยงแมวใช่
ครับ
เลี้ยงด้วยกันหรือว่าเลี้ยงแยกกันเลี้ยง
ครับ
เป็นข้าวตังเลียงครับ
เขาตังเลี้ยงครับแต่
ชื่อแมวชื่ออะไรครับ
ครับ มันโถครับ
มันโถ
ใช่ครับ
ก็ต้องเป็นอาหารแมวแล้วบางคนก็บอกว่าที่ลับเล็บแมว
ครับที่รับเลี้ยงแมวครับเอาไว้ให้หมันเขี้ยวครับมีตัวชื่อหมันเขี้ยวครับ
อ๋อ
มันจอยมันจอย <laughs> อีกตัวชื่อหวานจอย
อ๋อ
หวานจ่อย
ใช่ครับหวานจอยกับมันโถครับ
อ๋อ จ่อยครับ
กับมันโถนะครับก็เป็นแมวนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆมีอีกหลายสินค้านะครับที่หลายๆคนเนี่ยทวีตกันเข้ามาว่าอยากจะซื้อให้กับน้องๆทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้เลยนะครับแต่ต้องบอกว่าทุกสินค้าที่ทุกคน
ครับ
พิมพ์เข้ามา retweet เข้ามานะครับทาง CJ MORE ของเรามีทุกอย่างเลยนะครับครบกว่าถูกกว่าแล้วก็คุ้มกว่านะครับอย่าลืมนะจบงานนี้ก็สามารถไปหาซื้อของกันได้นะไม่ว่าจะเป็นแปรงสีฟันอาหารแมวนะครับยากันยุงกาแฟเย็นลิปสติกสินค้าไลฟ์สไตล์ทุกอย่างนะครับอยู่ที่ CJ MORE ด้านหน้านี่เลยครับแอบแวะไปขายของนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องคุยกับน้องๆอีกยาวเลยเดี๋ยวเชิญน้องๆมาด้านหน้านิดนึงครับขอทีมงานครับขอเก้าอี้เลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะนั่งคุยกันแบบยาวๆเลยดีไหมครับ แฟนคลับถ่ายรูปกันให้เต็มที่เลยนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องๆทั้งฟรีนแล้วก็เบกกี้เลยเชิญนั่งได้เลยนะครับน้องๆครับ น้องๆครับก่อนเลยอยากจะถามความรู้สึกก่อนเลยดีกว่าเพราะเมื่อกี้เนี่ยพี่วีครับเมื่อกี้บอกไปแล้วว่า CJ MORE เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลยที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกับคู่จิ้นแล้วจากคู่จิ้นล่ะครับ ฟรีนกับเบกกี้ก่อนรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมงานกับ CJ MORE ในครั้งนี้ครับ
ดีใจค่ะดีใจแล้วก็ใช่รู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะก็ภายในงานก็น่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยค่ะดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ CJMORE ขอบคุณที่เลือกชีได้มาเป็นส่วนหนึ่งนะคะ
เฟิร์สใส่ข้าวตังนะครับ
ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ CJ MORE ครับแล้วก็แอบ มีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันกับทุกๆคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากครับ
ครับ คือต้องบอกว่านอกจากกิจกรรมที่เรามาร่วมงานกันในวันนี้เรายังมีกิจกรรมที่จะต่อยอดไปอีกถูกต้องไหมครับเฟิร์สครับ
ใช่ครับ ก็จริงๆ รู้สึกดีใจที่ข้าวตังบอกเลยครับ แล้วก็ขอบคุณทาง CJ MORE มากนะครับ ที่เลือกพวกเราทั้งคู่มานะครับ ก็อย่างที่ข้าวตังบอกเลยครับว่าจะมีกิจกรรมดีๆไปทำร่วมกับทุกคนครับ เป็นกิจกรรมผมบอกได้เลยไหมนะครับ
ได้เลยครับเฟิร์สครับ เฟิร์สจะบอกนะครับฟังให้ดีนะครับนี่เป็นกิจกรรมที่เซอร์ไพรส์กับแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
ครับจริงๆจะบอกเลยตอนแรกแต่ว่ากลัวโป๊อีกก็เลยถามพี่ก่อน
เชิญเลยครับเฟิร์สครับเชิญเลยครับ
ครับก็พวกเรานะครับเป็นกิจกรรมที่จะพาทุกคนไปทำความดีแล้วก็ทำกิจกรรมดีๆครับผม
คือต้องบอกว่าทั้ง4คนนี้นะครับจะพาแฟนคลับผู้โชคดี80ท่านนะครับ80ท่านด้วยกันไปทำกิจกรรมด้วยกันนะครับไปทำกิจกรรมอะไรเฟิร์สบอกได้ไหมครับ
จริงๆ ถ้าบอกเลยจะไม่โป๊อีกใช่ไหมครับ
ไม่โป๊ครับไม่โป๊ครับวันนี้เราจะบอกทุกอย่างเลยเป็นงานเซอร์ไพรส์นะวันนี้เราจะบอกทุกอย่างเลยว่าหลังจากนี้เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างกับเฟิร์สข้าวตังแล้วก็ฟรีนเบกกี้ครับ
ครับ ครับก็พวกเราทั้ง4คนนะครับก็จะพาทุกๆคนครับไปทำกิจกรรมดีๆตามชุมชนต่างๆครับผม
ครับก็คือของเฟิร์สกับข้าวตัง
ครับจะไปที่จังหวัดราชบุรีครับซึ่งเป็นบ้านเกิดของทาง
ครับผม
CJ MORE ด้วยครับ
ครับก็คือ
ก็จะไปร่วมทำบุญกันที่มูลนิธิบ้านมานาโพธารามเพื่อสตรีและเด็กนั่นเอง
ครับผม
ในงานครบรอบ 18 ปีของ CJ MORE นะครับในวันที่ 28 ตุลาคม
ครับใช่ครับ
ใช่แล้ว
นี้
ใช่ครับ
ครับ
28 ตุลาคมนี้นะครับเฟิร์สกับข้าวตังจะพาไปราชบุรีโดยที่จะมีผู้โชคดีทั้งหมด 40 คนด้วยกัน
ครับผม
ใครอยากรู้ว่าต้องทำยังไงนะครับรอติดตามนะครับเดี๋ยว น้องๆจะมาบอกนะครับว่าต้องทำยังไงส่วนฟรีนกับเบกกี้
ค่ะ
เราจะไปทำกิจกรรมกันที่ไหนครับ
เต่าไป
ไปหาเต่า
หาเต่า <laughs> หนูไปช่วยโทโทที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าค่ะใช่
ครับผมที่จังหวัดชลบุรีครับผมในวันที่
ที่จังหวัดชลบุรีใช่
20 ตุลา
ตุลา
20 ตุลานี้นะครับฟรีนเบกกี้จะพาผู้โชคดี 40 ท่านนะครับไปทำกิจกรรมด้วยกันซึ่งต้องบอกว่า แฟนคลับครับฟินนะครับ เราจะได้ไปร่วมกิจกรรมแบบ outdoor นอกสถานที่กับทั้งฟรีนเบกกี้แล้วก็เฟิร์สข้าวตังเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปร่วมกิจกรรม
ไม่ยากครับ
ไม่ยากนะครับทำยังไงครับเฟิร์สครับ
ไม่ยาก ครับก็จริงๆมี 2 วิธีในการเข้าร่วมกิจกรรมพูดไม่ชัดเลยครับขอโทษครับ
ทำยังไงครับเฟิร์สครับ
ครับก็สามารถเข้าไปซื้อสินค้าของทาง CJ MORE ครับขั้นต่ำ
ครับ
250 บาทต่อ1ใบเสร็จครับ และหลัง
ครับ
ครับผม
จากนั้นเนี่ยก็ทำการ add LINE Official @CJMORE ครับเพื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์ครับผม
ครับ ครับผมแล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิก
สบายการ์ดด้วย
ตัวสมัยการครับใช่
นี่แหละครับบอกแล้วว่าง่ายๆนะครับอยากจะให้ทุกคน add ไลน์ไว้นะครับ @CJMORE นะครับซึ่งเมื่อกี้เฟิร์สกับข้าวตังบอกแล้วถ้าอยากเป็นหนึ่งในผู้โชคดีต้อง
ครับ
add ไลน์เข้าไปแล้วก็ซื้อสินค้าที่
ครับ
CJ MORE 250 บาทต่อใบเสร็จแล้วก็ไปลงทะเบียนด้านใน
ครับ ครับผมใช่
ใช่ครับ
อันนี้จะคัดเลือกคู่ละ
ครับ
ใช่แล้วครับ
30ท่านด้วยกัน
ครับผม
รวมเป็น60ท่านที่จะไปร่วมกับ2คู่จิ้นนี้นะครับแต่หายไปไหนอีกคู่ละ10ท่านครับ
ครับ
อ่า
ฟรีนครับ
อยู่ที่ออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องให้พี่ๆมาทำ challenge ใน TikTok กันใช่
ใช่สายคอนเทนต์
ใส่คอนเทนต์แล้วก็ create ได้เลยค่ะ แล้วก็ @CJMORE มา แล้วก็ติดแฮชแท็กค่ะ
ก็คือเราจะมี challenge ใน TikTok กัน
ก็จะสุ่ม คนค่ะ
10ท่านนะครับ10คนที่จะไปร่วมสนุกแล้วก็เป็นผู้โชคดีกับฟรีนเบกกี้แล้วก็เฟิร์สข้าวตังนั่นเองก็คือจะให้ไปทำ
ท่าน
challenge ใน TikTok เราจะเลือกมาคู่ละ5คอนเทนต์แล้วก็ให้เลือกเพื่อนไปด้วย1คน
ครับ
รวมกันเป็น10คนด้วยกันแล้วทั้ง2กิจกรรมนี้นะครับรวมกันก็จะกลายเป็น80ผู้โชคดีที่จะไปร่วมทำบุญแล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆทั้ง4คนนะครับในเดือนตุลาคมนี้ใครอยากไปบ้างครับ ยกมือกันทุกคนเลยนะครับ คนทางบ้านนะครับที่ดูไลฟ์อยู่นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมกิจกรรมเช่นเดียวกันนะครับติดตามรายละเอียดให้ดีแล้วก็รีบมาสมัครรีบมาทำกันนะครับนี่คือกิจกรรมฟินใจฟูกับคู่จิ้นฟรีนเบกกี้นะครับวันที่ 20 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือจังหวัดชลบุรีนั่นเอง 28 ตุลาคมก็จะเป็นของเฟิร์สข้าวตังที่โพธารามที่จังหวัดราชบุรีนะครับผม
ครับ
เอาละครับวันนี้น้องๆมาร่วมงาน 18 ปี CJ MORE ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กัน น้องๆมีใครที่อยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับเริ่มจากฟรีนกับเบกกี้ก่อนก็ได้ครับ
แฟนคลับค่ะพี่ๆทุกคน
ใช่ ขอบคุณแฟนคลับ
ค่ะ เจอกันโอเคขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในทุกๆวันเลยค่ะ ขอบคุณที่เติบโตด้วยกัน หวังว่าเอ้ยมาแล้ว <laughs> หวังว่าจะเติบโตด้วยกันเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะก็ขอบคุณที่อยู่เคียงคู่กันใช่ค่ะเหมือน CJ MORE เลยใช่ก็อยากบอกว่าขอบคุณที่คอย support แล้วก็เป็นกำลังใจให้ในทุกๆวันค่ะ
รักนะ
ขอเสียงแฟนคลับฟรีนเบคกี้หน่อยเร็ว แล้วเฟิร์สกับข้าวตังนะครับ มีใครอยากจะขอบคุณเป็นพิเศษไหมครับ
ครับก็อยากขอบคุณทุกคนครับที่ร่วมอยู่ด้วยกันมาจนถึงวันนี้ แล้วก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะยังอยู่เคียงคู่กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผมแล้วก็ เข้ามาร่วมกิจกรรมกับพวกเราเยอะๆนะครับเราอยากพาทุกคนไปทำบุญด้วยกันนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณน้องๆทั้ง 4 คนด้วยนะครับ น้องๆครับ แต่น้องๆยังไม่ไปนะครับ เดี๋ยวน้องๆจะมีเซอร์ไพรส์มาฝากให้กับแฟนคลับด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับ
งั้นเชิญน้องๆลุกขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเคลียร์เวทีนะครับ แฟนคลับครับ ขอเสียงให้ 4 คนหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเขาจะมีเซอร์ไพรส์ ร้องเพลงให้กับแฟนคลับทุกคนด้วย เริ่มจากใครก่อนดีครับฟรีนเบคกี้หรือว่า First-ข้าวตังดี
ฟรีนเบคกี้ก่อนเลยนะ
ฟรีนเบคกี้ก่อนเลยนะครับ เอาแล้วเพราะฉะนั้นไม่เสียเวลาครับ ขอเสียงให้กับฟรีนเบคกี้หน่อยครับ